สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะจะมาแนะนำที่พักแถวเชียงใหม่นะคะ หน้าหนาวนี้รับรองว่าถ้าได้มาพักนะคะ ฟินแน่นอนค่ะ ที่ที่เราจะแนะนำนะคะก็คือที่นี่เลยค่ะ สวนฉันโฮมสเตย์นะคะ อยู่ใกล้ๆกับดอยหลวงเชียงดาวนะคะ วันนี้ฝนตกปรอยๆนะคะ อาจจะมองดอยหลวงยังไม่ชัดเท่าไหร่แต่ยังไงก็ฟินเหมือนเดิมค่ะ หน้าที่พักนะคะก็จะมีที่วางสำหรับจัดปาร์ตี้กินหมูกระทะอะไรแบบนี้นะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่พักนะคะ อุปกรณ์ด้านในพร้อมมากเลยค่ะ มีแอร์ มีน้ำอุ่น มีผ้าเช็ดตัว มีแชมพู มีสบู่ให้พร้อมค่ะ ห้องพักสะอาดสะอ้าน ห้องนี้นะคะสามารถพักได้สองคนนะคะ หรือว่าถ้าไปสามคนก็สามารถเพิ่มเตียงได้ค่ะ ส่วนโซนด้านหลังจะมีบ้านพักหลังใหญ่นะคะ สามารถพักได้ห้าคนขึ้นไปเลยค่ะ จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ แต่ว่าอุปกรณ์พร้อมมากเหมือนกันค่ะ ส่วนโซนนี้นะคะจะเป็นโซนถ่ายรูปนะคะ ไว้ อ่า ถ้าที่ใหญ่ตรงนี้นะคะ ก็ไว้จัดปาร์ตี้นะคะ จะมีตอนกลางคืนจะมีที่ก่อกองไฟ มีชิงช้านะคะ โซนนี้ ช่วงนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ฟินสุดๆ ใครไปรับรองไม่ผิดหวังค่ะมาถึงมุมนี้นะคะ เป็นมุมสำหรับถ่ายรูปค่ะ เป็นมุมที่ดีมากๆค่ะ ซึ่งถ้าขึ้นไปถ่ายรูปบนนี้นะคะ ฉากหลังจะเป็นดอยหลวงเชียงดาวสวยมากค่ะ ฟินสุดๆนี่จะเป็นภาพตัวอย่างบรรยากาศช่วงกลางคืนนะคะ อากาศหนาวๆขึ้นมาถ่ายรูปแบบนี้สวยมากค่ะ ได้ความอบอุ่นนะคะจากรูปนะคะ อันนี้จะเป็นหน้าห้องพักนะคะ สามารถเปิดม่านออกแล้วก็จะมีกระจกแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ทั้งช่วงกลางวันและกลางคืน รับรองว่าหนาวเย็นพร้อมกับความอบอุ่นนะคะ ช่วงเช้าค่ะ เราก็จะมีข้าวต้มร้อนๆเสิร์ฟนะคะ ฟินสุดๆเลยค่ะ อากาศหนาวๆกับข้าวต้มร้อนๆอร่อยมากค่ะ
ก็กะเอาตั้งคุณ
พี่เอพี่เอเดินนะ
ต่อมานะคะจะเป็นมุมที่ชอบที่สุดเลยค่ะ ลอดซุ้มไปแล้วก็สะดุดหลอดไฟหลอดนี้นะคะ ปรากฏว่าที่นี่ค่ะเขาใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์เนาะ นี่ดีมากเลย พอตกตอนเย็นมาเดี๋ยวไฟก็ติดอัตโนมัติ <laughs> แล้วก็ลอดซุ้มมานะคะ ในโซนนี้นะคะจะเป็นสะพานไม้ค่ะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ขึ้นไปเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นวิวสวยมากค่ะ สามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้ชัดเจนนะคะ จะมีมุมถ่ายรูปตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งตรงนี้ นี่สวยมากค่ะ สวยมากๆ วันที่ไปนี่ฝนตกนะคะ หมอกเมฆหมอกค่อนข้างเยอะ อืม แล้วเดี๋ยวก็เดินไปถ่ายรูปมุมนี้ได้นะคะ ชอบมุมนี้มากสุดๆเลยค่ะ ทุกคนถ่ายรูปสวยมากแล้วก็เห็นดอยหลวงเชียงดาวชัดมาก นี่ค่ะ ลอดเข้าไปเลย วิวหลักล้านนะคะ แต่ว่าค่าที่พักหลักร้อยค่ะตกเย็นมานะคะ สามารถก่อกองไฟมุมนี้ได้เลยค่ะ บรรยากาศฟินอบอุ่นมากๆค่ะ นี่ดอยหลวงเชียงดาวสวยมาก โชคดีมากค่ะวันที่ไปนะคะ ไม่ร้อนเลย เดินเที่ยวชิลๆได้ทั้งวันเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย นี่ก็จะเป็นโซนห้องพักนะคะ สะอาดสะอ้าน มีแอร์ มีน้ำอุ่นปกติเลยค่ะสำหรับหนาวนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหาที่พักบรรยากาศดีๆ ฟินๆอยู่นะคะ ตรงนี้ออมแนะนำเลยค่ะ สวนฉันโฮมสเตย์นะคะ บรรยากาศสุดยอดมาก แนะนำเลยจ้า